สวัสดีครับ ดูอันนี้เรื่องฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชัน inverse มีฟังก์ชันแล้วจะหา inverse ก็สลับที่ซะนะครับ จาก f f คือนี้นะครับ f คือ f หรือว่า y นั่นเองครับ f เท่ากับ x กำลังสามบวกหก จะหา inverse คือ f f ลบหนึ่งเนี่ยครับ ก็สลับที่กันนะครับ นี่คือ f ถ้าเป็น inverse ก็เป็น x มาอยู่ตรงนี้ y ไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับ บวกหก แค่นี้เอง ทีนี้เวลาจะหาก็ ปรับรูปซะหน่อยนะครับ ให้ จากอันนี้ให้เขียนอยู่ในรูปของ y เราก็ย้ายหกนะครับ มาฝั่งนี้มาอยู่กับ x ก็เป็น x ลบหกเท่ากับ y กำลังสาม อยากให้เหลือแต่ y เฉยๆนะครับกำลังสามหมดไปก็ถอดรากที่สามนะครับ ก็ถอดรากที่สาม เข้าไปทั้งสองข้างนะครับ ถอดรากที่สามเข้าไป รากที่สามกับกำลังสามก็ จะหมดไปนะครับ ก็จะเหลือแค่ y ออกมานะครับ กำลังสามของ x ลบหก สับที่ซะหน่อยนะครับ y ก็จะได้ x ลบหก รากที่สาม นี่คือ inverse นะครับ inverse เขาบอกว่าอยากได้ inverse ของ สิบสี่ ก็ อยากรู้ว่า inverse ของ สิบสี่ คืออะไร เราก็ สิบสี่ แทนเข้าไปนะครับ square root สิบสี่ลบหก y นะครับ รากที่สามของ สิบสี่ลบหก ก็ได้ แปด ทีนี้รากที่สามของ แปด ก็คือ สอง เพราะฉะนั้น y ก็คือสองนะครับ ก็จะได้คำตอบมาเป็น สอง เสร็จแล้ว ครับ สวัสดีครับ มีนิดนึงนะครับ เป็นทริคถ้าเกิด ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ เรารู้ว่าฟังก์ชันเนี่ยเหมือนเครื่องเครื่องจักรเครื่องหนึ่ง y เท่ากับ x กำลังสามบวกหก ถ้าเราใส่เลขอะไรที่เป็น x เข้าไปนะครับ เช่น ใส่หนึ่งเข้าไป ใส่หนึ่งมันก็จะเข้าไปอยู่ตรง x หนึ่งกำลังสามบวกหก ก็จะได้ออกมาเป็น x เท่ากับหนึ่งเข้าไป ก็ได้ y เท่ากับ หนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกก็ได้เจ็ด ได้เจ็ดออกมาแบบนี้ครับ พอเป็น inverse พอเป็น inverse ก็คือใส่ ย้อนกลับเข้าไปนะครับ ใส่ย้อนกลับเข้าไป เพื่อให้ได้ อีกตัวออกมา เราอยากรู้ว่า ต้องใส่อะไรเข้าไปถึงจะได้ สิบสี่ ออกมานะครับ เราก็ เหมือน ทำย้อนกลับนะครับ เรารู้ว่ามี y เท่ากับ สิบสี่ นี่คือ สิบสี่ ทำย้อนกลับ inverse ก็คือย้อนกลับนะครับ สิบสี่ ต้องถ้า สิบสี่ ตรงนี้เท่ากับ x กำลังสามบวกหก x ควรจะเป็นอะไร แล้วก็คิดย้อนกลับ ก็ สิบสี่ เท่ากับ x กำลังสามบวกหก หกไปลบก็เป็น สิบสี่ ลบหก เท่ากับ x กำลังสาม สิบสี่ ลบหกก็ได้แปดกับ x กำลังสาม อะไรยกกำลังสามแล้วได้แปดล่ะ ก็คือ x ก็คือสองนะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ x ก็คือสอง ก็ได้คำตอบเหมือนกัน ถ้า นึกไม่ออกว่าทำไงนะครับ ใช้ความรู้เรื่องนี้ก็ได้ สวัสดีครับ